สวัสดีครับ เย็นนี้นะครับเราไปวางตะข่ายปลากันนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ ไปกันเลย
วางตะข่ายปลานะครับ อันแรกนะครับ ใส่ที่นี่เลยครับ ใส่เลย อ่านะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราใส่ วางตะข่ายปลาทั้งหมดไปหกผืนนะครับ ที่นี่ก็ก็จะเป็นที่สุดท้ายนะครับ ยังไงก็พรุ่งนี้ลองติดตามดูนะครับ ว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ปลาหรือไม่ พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ ไปเราไปหาปลากันพรุ่งนี้ โอ้เช้านี้บรรยากาศดีมากเลย เมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตก เช้านี้เราไปหาปลากัน โหตอนนี้ถึงแล้วครับเรามาดูตะไคร่ปลาที่เราดักไว้เมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกนะครับเราไปรู้กันว่าคืน ที่เราดักปลาไว้จะได้หรือไม่ได้นะครับ ยู นี่นะครับโอ้โห ปลาสีดำตัวใหญ่มากเลย ปลาไม่รู้ตัวใหญ่มาก เราไปดูกันนะครับโอ้โหปลาตัวใหญ่ไหม ตรงนี้นะครับเมื่อคืนเราดักปลาไว้นะครับ นี่นี่ ช่วงเช้านะครับบรรยากาศช่วงเช้า ปลากินตีนด้วย ปลาอะไรไม่รู้ นี่นี่ปลาปลา นี่นี่เห็นไหมครับปลาปลา นี่นี่ เราดักปลาไว้ที่นี่โอ้โห ไม้หักเลย คืออะไรเนี่ย โอ้โห ปลาช็อกเกอร์อะไรเนี่ย โอ้โหปลาช็อกเกอร์ โอ้โหปลาช็อกเกอร์ตัวใหญ่เลย โอ้โหไม้หักเลยครับในอีกตัวหนึ่งปลาอะไรเนี่ย โอ้โหปลากั้ง อือหือ โอ้โห นี่ครับผลงานของเมื่อคืนเช้านี้อันนี้คือ อันแรกนะครับอันแรก โอ้โห มาเก็บมาเก็บกัน อืม อันที่สอง ยังอยู่ไม่ถ่ายก็ได้ละ โอ้ได้ปลาเหมือนกัน ได้ปลาเหมือนกัน ไปดูใกล้ๆดีกว่า ตามมาเลยครับเราไปดูใกล้ๆกัน ได้ปลาเหมือนกันครับโอ้โห ตัวนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ เมื่อคืนเราดักไว้ ที่นี่ด้วยนะครับอุ้ยสีขาวๆเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่อันนี้คือปลานะ นี่ข้างล่างตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่ง สองตัวครับสองตัว โอ้โห นี่เห็นไหมครับ นี่ได้สองตัวเลย โอ้โหปลา ปลาขาวได้สองตัวเลย นี่นะครับ นี่ เช้านี้ได้สองตัว อันนี้โอ้นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ อือหือยังไม่ตายนะครับ โอ้ได้สามตัวสามตัว มีนี่ตัวหนึ่ง โอ้โหได้ปลาก้างด้วย นี่ผลงานเห็นไหมครับวันนี้ อันนี้อันแรกกับอันที่สองนะ อันที่สองได้สามตัว มาดูนะครับ วันนี้เรามาดูอันที่สามนะครับ โอ้โห ได้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห นี่ครับ ปลาตัวใหญ่เลย ได้หนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้ย โอ้ย ไม่ไม่เต็มเลย ไม่ไม่เต็มเลย โอ้โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เห็นไหมครับ สุดยอดครับผม สุดยอด โอ้โห วันนี้เรามาดู เยอะ เกือบตก นี่นะครับ เรามาดูอันที่สี่นะครับ เราลงไว้ที่นี่นะครับ เมื่อกี้เห็นปลาสีขาวด้วย เราไปดูกันเลย โอ้โห เห็นปลาด้วยครับ ปลา ปลา นี่เห็นไหมขาวๆเนี่ย ขาวๆนี่คือปลานะ ขาวนี่ โอ้โห นี่ ได้ปลา โอ้ สองตัวเลย นี่ โอ้ สามตัวนะครับ สุดยอด มีตัวนี้อีกตัวนึง เอาโลโลโล อื้อหื ทีเด็ดครับผมทีเด็ดอันนี้ ไม้ห่างเลย ต้องเก็บไม้ก่อน โอ้โหใบไม้เต็มเลย โอ้โหเห็นไหมครับ นี่ ได้สามตัวเลย นี่ครับ โอ้ยังไม่ตายนะยังไม่ตายสักตัวเลยตัวใหญ่ด้วย เอาโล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  แป๊บนึงนะ นี่ เก็บแล้วเก็บแล้วโอ้โหผ่านนะครับวันนี้เรา มาดูอันที่สี่ได้หมดเลยวันนี้ทุกตัวเลย ผ่านผ่านอันนี้ผ่าน นี่อันนี้ได้สามตัว เดี๋ยวเราไปดูอันที่ห้ากับหกนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราได้ใส่ไว้หกอัน อือหือแต่ยากมาก โอ้โหโลโล โอ้มีแต่ก้อนหินครับเดินยากมาก เจ็บขาหมดเลย เอาเลย น้ำลึกมาก โอ้ยได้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  ไม่ใช่นี่หว่า ใบไม้ ดูก่อนดูก่อนได้เท่าไหร่ อ๋อโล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  โอ้โห อันนี้ได้ปลาครับปลาไม้ใบไม้ครับผม สะบัดทิ้งก่อน ไม่ไหวเลยอันนี้ โอ้โห อันนี้ไม่ได้ครับผม โอ้โห วันนี้นะครับเราเก็บหมดแล้วนะครับเก็บทั้งหมดหกอันตอนนี้อันที่ห้ากับหกไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรครับหนึ่งสองสามสี่เราได้ อันแรกได้สองอันสองตัว อันที่สองได้ สองตัวอันที่สามได้ สามตัวครับผม อันที่สี่เราก็ได้สามตัวนะครับโอ้โหสรุปว่าเราได้เยอะนะครับวันนี้พอกินที่จะทำเป็นอาหารตอนเช้านะครับผมแค่นี้เราก็พอแล้วเราอยู่แบบพอเพียงครับผม วิธีการแกะปลานะครับ อันนี้ได้สามตัว แกะยากมาก ถ้าแกะยากนะครับเราลูบลูบนี้ได้ครับแต่ค่อยๆลูบเอา นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ค่อยๆลูบ มันจะมีกั้งอยู่ตรงนี้นะครับต้องลูบให้ผ่านนะ นี่แล้วก็ดึงหัวได้แล้วครับผ่านแล้ว นี่ ตัวใหญ่ อืม โอ้โห นี่คือปลาช็อกเกอร์นะครับ ปลาเครื่องบินเขาเรียกเขาเรียกว่าปลาเครื่องบิน สรุปเช้านี้นะครับเราได้ปลาช็อกเกอร์หนึ่งตัวนะครับตัวใหญ่มาก ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวเราไปปล่อยในบ่อดีกว่าตัวนี้ มีบ่อปลา เงียนนะครับปลาเงียนหนึ่งตัว สองตัวปลาเงียนสองตัวนะครับ ปลาจาด หนึ่งตัว สองตัวสองตัวนะครับ นี่สองตัว ปลาเงียนอีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวนะครับปลาเงียนสามปลาจาดสอง อันนี้คือปลาก้างปลาขี้ยอกเขาเรียกว่าบ้านผมเรียกปลาขี้ยอกนะครับ ตัวจะลืครีบมันจะสีเหลืองนะครับ ก้างจะเยอะนิดนึง ก็เลยเรียกปลาก้างแล้วก็ปลาขี้ยอกครับ อันนี้คือปลาก้าง ปลาก้างนะครับตัวเล็ก โอเคสรุปว่าวันนี้เราได้ทั้งหมด หนึ่งตัวสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าโอ้โหเป็นเลขที่สวยมากนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง Chon Thanakit ด้วยนะครับที่ YouTube นะครับไป support ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย